ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามผลการฉีดคูณสามนะฮะ ตอนนี้กำลังมารอรับ กั๊ก ทูแมน อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะ เดินทางต่อกันไปที่ พานกระต่าย อันนี้ก็
นะฮะ
จะถึงแล้วนะฮะ หมายเรา
ถึง ถึงอะไร
จะถึงแล้วนะฮะ
อ๋อ
นะฮะ ตอนนี้ก็พักดื่มน้ำปัสสาวะกันสักแป๊บหนึ่ง นะฮะ ง่วงมาก ก็ถึงแล้วนะฮะ กับแปลงพี่การดานะครับ วันนี้เราจะไปตามผลการฉีดตัวคูณสามซูเปอร์กิฟ นะฮะ บวกอ่าแอสโตยาเพี้ยไฟ แล้วก็ตัวอะมิโนเมทฟูนะครับ เดี๋ยวกำลังรอพี่การดา นะฮะ เดี๋ยวเราไปตามชมกันต่อเลยนะครับ ว่าผลการฉีดตัวคูณสามไปเนี่ยเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปตามต่อกันเลยฮะ นะฮะพี่ <coughs> แปลงนี้ คือคือทั้งหมดเนี่ยฉีดคูณสามหมดนะพี่เนาะไอแปลงเนี้ยน้ำหล่อ
ค่ะ
มีน้ำหล่อเนาะน้ำยังดีอยู่
ค่ะ
สังเกตคือเอาง่ายๆว่าอีแปลงเนี้ยเอี่ยมเอี่ยมกิ๊กแน่ๆเลยนะฮะนะฮะส่วนแปลงเนี้ย น้ำไม่มีหล่อแต่หญ้าเป็นไงพี่
แต่มันก็จะตายดีค่ะแต่เสียวอย่างหนึ่งกลัวมันจะขึ้นใหม่
มันก็ตายดีเปอร์เซ็นต์ กลัวมันจะขึ้นใหม่เนาะคราวนี้เรามาพูดถึงตัวตัวข้าวกับ toxic ของของข้าวเนี่ยไอตัวเอฟเอพวกเนี้ยฉีดคูณสามไปใช่ไหมจี้ไหมวันนั้นอะ
จี้ค่ะ
จี้เลยจี้สะบั้นหันแหลกเลยพี่
ค่ะ
<laughs> แล้วปกติก่อนหน้านี้ ยาที่ใช้ก่อนหน้านี้ถ้าจี้แบบตัวคูณสามเนี่ยมันเป็นไง
ใบมันจะหักค่ะ แล้วก็ไหม้
ใบมันจะหักแล้วก็ไหม้
จะเหลือแต่ตอ
เหลือแต่ตอเลยใช่ไหมถ้ายาหมายถึงก่อนหน้านี้ที่จะมาใช้ตัวคูณสามใช่ไหม
ค่ะ
คือยาตัวอื่นมันจี้มันมันจี้อย่างอย่างของเราไม่ได้ใช่ไหมฮะและยาตายดีด้วยเนาะคราวนี้ตัวเนี้ยมันไม่มีน้ำคราวนี้ไม่มีน้ำเนี่ยขนาดไม่มีน้ำเนี่ยหญ้ายังตายเนาะหญ้ายังตาย พอใจไหมพี่คราวนี้ลิเกพี่เนี่ย
พอใจเลยค่ะแปลงนี้
แปลงนี้พอใจเลยใช่ไหมน้ำดีๆอย่างนี้นะ สวยตัวเนี้ยไม่ต้องห่วง น้ำมันแห้งเนี่ยโอเคองค์ประกอบมันอาจจะไม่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 ครบสมบูรณ์เหมือนแปลงนี้แต่ในเรื่องของยาเก็บยาเก็บเราก็มีตัวดีๆตัวเจ๋งๆเหมือนกันเนาะ
แปลงนี้นะคะ ที่ว่าใส่สี่สูบลงไปด้วย ที่ว่ามันเขียวนะคะ
อืมที่มันเขียวๆนี่ใส่สี่สูบลงไปด้วย
ค่ะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวพี่พาผมไปดูหน่อย
เนี่ย นี่มันต่ำกว่ากันเยอะเลยนะ
ต่ำกว่าต่ำกว่าอันนี้แปลงนี้ไม่ได้ฉีดสี่สูบแน่ๆ
เนี่ยอันนี้ต่ำกว่า ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่มาไม่ทันพี่ผสมพี่วันนั้นรู้สึกแปลงนี้พี่จะผสมไอ้ตัว
อ๋ออันนี้ฉีดไปก่อนใช่ไหม
ไอ้ตัวเม็ดจิ๊บใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ผสมจิ๊บไปนะจิ๊บเม็ดอย่างเดียวนะ
อ่ะ
เออ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ผสมสี่สูบ
อืม
ตีสูบมันเป็นอะมิโน
เห็นไหม ต่างกันเลย
ต่างกันจริงๆเนาะ
ต่างกันเม็ดเหมือนกันด้วยเม็ดเม็ดเหมือนกันแต่ผลน่ะต่างกัน
อ๋อ
เนี่ย อันนี้มันเตี้ยเลย
อืม
นี่สูง
ยาวกว่าพุ่งกว่าจริงอีแปลงเนี้ยเนาะ พุ่งอย่างเห็นได้ชัดเลยอันนี้ไงซองสี่สูบ <laughs> เจอหลักฐานแล้วเนี่ยนี่นะฮะอ่าเนี่ยฮะตัวสี่สูบตัวนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าข้าวเนี่ยพุ่งมากเป็นไงพี่กันดา พุ่งไหม
พุ่งยาวกว่าเขาอะ
พุ่งอย่างเห็นได้ชัดเลยยาวเลยยาวกว่ากว่าที่อื่นเลย โอ้ของดีจริงๆสี่สูบเนี่ย อันเนี้ยใส่ตัวแอสโตยาเพี้ยไฟของผมด้วยเนาะเขียวเหมือนกันเปรียบเทียบกับตัวอื่นก็ใส่ยาเพี้ยไฟของของยี่ห้ออื่นยาดังของยี่ห้ออื่นก็เขียวเอาง่ายๆแอสโตผมก็เขียว
ค่ะ
เขียวเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยไม่ต่างกันเลยนะฮะ ตัวแอสโต คูณสามใช่ไหมพี่
ค่ะ
แอสโตยาเพี้ยไฟแล้วก็ตัวสี่สูบเนาะอะมิโนนะฮะ เขียวพุ่งหญ้าตายโอ้โหงี้ครบองค์ประกอบ
เขียว ๆเหมือนกันหมด
ผลเป็นที่น่าพอใจใช่ไหมพี่คราวนี้ก็คือพี่ขายด้วยใช่ไหมฮะขายอยู่ด้วยคราวนี้พี่แนะนำลูกค้าได้อย่างสบายใจละฉีดเองทดลองเองเห็นผลเองตัวคูณสามแอสโตแล้วก็สี่สูบนะฮะ
ค่ะ ขายด้วยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาตามผลกันต่อเรื่อยๆนะฮะนะวันนี้ผมก็ รบกวนเวลาพี่กันดาเพียงเท่านี้นะพี่ขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จบกันไปแล้วนะฮะ กับแปลงที่ฉีดคูณสามแอสโตแล้วก็ตัวอะมิโนเมทฟูหรือตัวสี่สูบของเรานะฮะ ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยนะฮะกับช่องเกษตร ห้าจี แล้วก็เพจ เกษตร แห่งอนาคตนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ